มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เรียกว่าหลายคนคงรู้จักกันดีนะคะสำหรับเจ้าของร้านอ้วนตึ้มกระเพราตะหลิวตัด ล่าสุดนะคะ เพจของตี๋อ้วนชวนหิวได้แจ้งข่าวเศร้าระบุว่าน้องทีนกระเพราอ้วนตึ้ม น้องเสียแล้วครับ น้องคนที่ผมแล้วก็ปลากระป๋องกัปตันเรือได้ไปช่วยน้องให้มีชีวิตใหม่กับรายการช่วยด้วย ผมเองเพิ่งทราบข่าวในนาทีนี้ที่มีคนแจ้งมาทางเฟซว่าน้องเองเสียแล้ว เอาตรงๆ ผมเสียใจแล้วก็เสียดายกับเด็กน้อยคนนี้ที่เพิ่งจะได้มีความสุข มีร้านกระเพรา มีเงินซื้อของเล่น มีชีวิตที่กำลังจะดีขึ้น ผมไม่ทราบว่าน้องเป็นอะไรเสียชีวิต แต่ว่าขอแสดงความเสียใจอย่างเสียดายครับ หลับให้สบายไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนะทีน ย่าคงมารับแกไปอยู่ด้วยในภพภูมิที่ดี อย่างน้อยพี่ก็ดีใจ ที่ทำให้แกพลิกฟื้น ถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะสั้นแบบนี้ แต่พี่คิดว่าทีนคงมีความสุขบ้างไม่มากก็น้อย พวกเราคงจะจดจำและคงจะคิดถึงรสชาติกระเพราอ้วนตึ้มกับสิ่งที่พี่ให้ไปตลอดกาลนะ RIP น้องทีนด้วยรัก พี่ตี๋อ้วน ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ